ได้ข้อมูลของโครงการเนี้ยแต่เขาอยากได้ก่อนคนอื่นเขาบอกมาเลยว่าเขาจะให้เดือนละ สองหมื่น ผมเป็นวิศวกรเข้ามาใหม่ตอนนี้ผมดูแลโครงการนี้นะเอ่อมันไม่มีเงินพิเศษอะไรให้ผมบ้างเลย
คนสองวัยที่จะมาเล่าประสบการณ์ต้านโกงกันแบบเก๋าๆในเก๋าเล่าโกง
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเก๋าเล่าโกง ผมต่อพัฒน์
ผมต่อตระกูลครับ
วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันเรื่องเกี่ยวกับโกงอีกแล้ว แต่วันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับหลายคน เพราะว่าคุณพ่อจะมาเล่าประสบการณ์เฉียดโกงจากประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหมแล้ววิธีการที่หลีกเลี่ยงหลบหลีกมาจนสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยจนถึงปัจจุบัน สามารถประกอบธุรกิจได้อย่างปกติอ่าอย่างสุจริต แล้วก็ไม่ติดคุกด้วย
หลายคนไม่รอด
หลายคนไม่รอด
ครับ
นี่คือเล่าจากประสบการณ์จริงด้วยว่าเจอคนที่ไม่รอดใช่ไหม
ครับ ครับ
งั้นพ่อลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ที่พ่อบอกว่าไปเฉียดโกงเฉียดโดนโกงหรือเฉียดอะไรเนี่ยมันมันเฉียดยังไง
คือคนที่อยู่ในวงการที่ออกมาต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยก็จะต้องระวังตัวมากๆเพราะว่าถือว่าเป็นศัตรูเบอร์ต้นๆที่จะต้องหาจุดอ่อนหรือถ้าทำอะไรพลาดนิดเดียวก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวเสมอว่าคนจับตาอยู่มากกว่าคนปกติ
อืม
ทั่วไปก็มีหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังว่าถ้าท่านเจอแบบที่พ่อเจอเนี่ยจะมีทางป้องกันหรือว่าจะให้หลุดออกมาหรือว่าถ้าต้องขึ้นศาล
อ่า
เราต้องพร้อมที่จะมีอะไรที่อยู่ในกระเป๋าที่จะไปรายงานต่อศาลแล้วก็ต่อหนังสือพิมพ์ต่อสื่ออะไรอีกเยอะแยะเลยครับ
อ๋อ เรียกว่าเคล็ดลับหนีโกง แต่ต้องบอกนิดนึงว่าไอ้ที่พ่อเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าตอนแรกคือพ่อทำงานในวงการต่อต้านคอร์รัปชันก็เลยต้องระวังตัวมากกว่าปกติด้วย แต่เนี้ยสำหรับประชาชนทั่วไปในยุคปัจจุบันก็ต้องระวังตัวแบบนี้นะ
ใช่
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยรุนแรงมากขึ้น แล้วก็การตรวจสอบของภาคประชาชนก็เริ่มจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นนอกจากเราต้องไปตรวจจับโกงแล้วเราต้องระวังตัวเองไม่ให้เฮ้ยหลุดพลาดโกงกลายเป็นหลุดไปอยู่ในกลุ่มคนโกงได้อะไรเงี้ยใช่ไหมหรือไปช่วยสนับสนุนให้เกิดการโกงได้ง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามีเอ่อเรียกว่าพลเมืองดีที่คอยจับจ้องบางทีเนี่ยคนดีๆที่ที่ถูกมองก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ทำให้เผลอไป
คนดีๆนี่ก็คนไม่โกงแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวนี้คำว่าดีนี่มัน
ใช่ครับ โอเค
มันมีหลายสเปกตรัมมากเลยมันกว้างมากเลยว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแต่เราโฟกัสที่คนที่ไม่โกงพ่อลองเล่าให้ฟังสักกรณีแรกเลยก็ได้
กรณีแรกๆเลยคือง่ายมากเลยทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะที่มีอำนาจให้คุณให้โทษเกี่ยวกับการประมูลได้เนี่ยจะต้องระวังอย่างมากเพราะว่าจะมีคนเข้ามาหาเยอะเราก็ต้องรับฟังถือว่าเราจะเป็นคนที่จะเตรียมการประมูลหรือว่ากำลังจะประมูลก็จะมีคนมาขอพบมีคนมา อยากให้ท่านรู้จักไว้โดยเขาไม่ได้มาบอกเลยว่าเขาต้องการอะไรคราวนี้เราจะทำเป็นคนว่าปิดประตูไม่ให้ใครเข้าพบเลยก็กลายเป็นว่าไม่โปร่งใส
เออใช่
นะใช่ไหมก็จะต้องให้เข้าพบแต่จะทำยังไงมีกรณีอยู่อันหนึ่งซึ่งคือพ่อนี่ไม่ไม่ไม่ได้ทำราชการนะครับหลังจากออกจากอาจารย์แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไปเป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งใหญ่ในการดูแลการประมูลแต่เป็นวิศวกรที่ปรึกษาที่มีโครงการอยู่ในมือนะครับครั้งหนึ่งมีโครงการเอเชียนเกมครั้งที่สิบสาม
อืม ฮะ ครับ
นะซึ่งมีเงินอยู่ ห้าพัน ล้าน
โอ้
นะที่จะต้องสร้างยี่สิบกว่าสนามกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ก็คือเหมือนมีหน้าที่ไปตัดสินหรือให้คำปรึกษาว่าควรจะเลือกบริษัทนี้มาก่อสร้างบริษัทนี้มาให้วัสดุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับก็เป็นคนจริงๆแล้วก็เหมือนกับข้าราชการที่มีอำนาจนะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเลยนะ
โหงี้คนก็วิ่งเข้าหาพ่อเต็มเลย
เขาก็รู้ว่าพ่อไม่ค่อยไม่ใช่คนที่จะมาคุยด้วยแต่ก็มี
อ่าอ่าอ่า
นะวันหนึ่งก็มีคนถือนำบัตรรัฐมนตรี
โอ้
นะครับรัฐมนตรีซึ่งจริงๆแล้วดูแลหน่วยงานจะให้เงินมาก่อสร้างโครงการเอเชียนเกมด้วยนะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีที่ดีที่พ่อเคารพนับถือนะแต่ก็มีผู้รับเหมารายหนึ่งเขาไปเขารู้เขาไปทำงานให้ที่บ้านเนี่ยอาจไปตกแต่งบ้านหรืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะไปเจออาจารย์ต่อตระกูลช่วยเขียนนามบัตรให้หน่อยท่านท่านก็เขียนมาให้นะครับเขาแต่เขาแจ้งมานะ
อ่า อ่า
แจ้งมาเขาก็บอกว่าว่าเนี่ยท่านรัฐมนตรีแนะนำมาไม่ให้คุยกับอาจารย์
โหงี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นหรือเป็นข้าราชการนี่กลัวตัวสั่นเลยนะว่ามีรัฐมนตรีให้นามบัตรมาอย่างนี้ต้องให้งานคนนี้แน่ๆใช่ไหม
ก็อาจจะต้องเกรงใจอ่ะวันนี้เราก็เตรียมตัวก็เป็นรายแรกเลยที่มีนามบัตรมา <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่มีนามบัตรมาอีกพอเรารู้ว่ามีนามบัตรมาเราก็บอกว่าถ้าจะเจอเนี่ยมาเจอที่บ้านที่อะไรที่อื่นไม่ได้ให้ไปที่กระทรวงการคลังเนี่ย
ที่มีคนเยอะๆมีพื้นที่สาธารณะ
มีคนเยอะๆเออใช่เป็นที่สาธารณะ
โอเค
นะ แล้วก็เวลามาคุยนี่ก็ให้มาคุยในสำนักงานที่เป็นแบบออฟฟิศเปิดอ่ะก็คือทุกคนนั่งทำงานไม่มีการกั้นเป็นห้องห้อง
อ๋อคืออาจจะมีคนได้ยินด้วยนะ
อ่าก็จะขอคนมาคนที่เป็นสถาปนิกที่อยู่ในบริษัทเนี่ยนะ
ฮะ
อ่าที่เขาจะต้องดูแลเนี่ยให้เขามานั่งฟังด้วยแล้วเรา
เป็นพยาน
เราก็บอกเขาจริงๆแล้วเราก็คือว่าเราจะให้เขาเป็นพยานแต่เราบอกเขาก็เลยแบบว่าเออมีเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องฟังด้วยนะเขาจะได้ไปเผื่อจะต้องไปช่วยทำอะไร
อืม อ๋อโอเค
อ่า
เพราะฉะนั้นอันแรกก็อยากจะสรุปว่าถ้าเกิดเริ่มมีเดินเข้ามาเจอแล้วมีนามบัตรมาให้โปรดระวังตัวไว้ก่อน
ใช่ครับซึ่งต้องระวังตัวมากเลยเพราะว่าปรากฏว่าที่หน้าห้องที่กระทรวงการคลังนะมีผู้รับเหมาใหญ่ระดับประเทศเนี่ยส่งตัวแทนมามานั่งเฝ้าทุกวันเลย
อ่า อ๋อ
อ่าเขาก็บอกเขาอยากจะมาเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรต่างๆจะได้เรียกเขาใช้หรอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาเขาบอกว่าบริษัทเขาสั่งให้มาคอยเฝ้าหน้าห้องเพื่อนถ้าใครเดินเข้ามาเนี่ยนะเขาก็จะเห็นอ่าเขาเห็นหมดอ่ะครับ
มีอย่างนี้ด้วย เขาก็เห็นใช่ไหม อ่าโอเคเพราะฉะนั้นประสบการณ์อันหนึงถ้าเห็นแล้วโปรดระวังตัวไว้คือมาด้วยนามบัตรหรือมีผู้ใหญ่แนะนำมานะให้เตรียมตัวไว้เลยอ่าโอเค
ครับ ครับ
แบบไหนต้องระวังอีกฮะ
แบบที่ต้องระวังมีอันนึงคนนี้ไม่มาเองวันหนึ่งก็เหตุการณ์คล้ายๆกันเขาก็โทรศัพท์มาฝ่ายเจ้าหน้าที่ของ ทีมงานเราเนี่ยนะบอกว่าเออเขาอยากได้ข้อมูลของโครงการเนี้ยเออแต่เขาอยากได้ก่อนคนอื่นคือเวลามีประชุมหรือว่าจะประกาศอะไรหรือว่าข้อมูลอะไรทั่วไปเนี่ยขอเขาได้รู้ด้วย
อืม อ่า
เขาเขาบอกมาเลยว่าเขาจะให้เดือนละ สองหมื่น บาท
โอ้เอาแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนี่ได้ได้เงินเลย
คือ แค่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 คอยแฟกตอนนั้นมีเครื่องแฟกแล้วยังไม่มี
อ่า
ยังเรื่อง network อะไรยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีมันน่าสนใจแล้วเราก็คงไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไร
ฮะ อ่า
ก็เลยบอกเขาว่าโครงการนี้ตอนนั้นคำว่าโปร่งใสนี่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะโครงการนี้ผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมีการแถลงข่าวแล้วก็เรามีอะไรเราก็จะแจกจ่ายให้
อืม อืม
ทุกคนอยู่แล้วนั้นท่านไม่จำเป็นต้องมาจ่ายตังค์
อ่าโปร่งใส
นะ ครับแต่ท่านถ้าจะบริจาคเงินเราก็ไม่ว่าอะไร
อืม
พ่อรู้ว่าถ้าบอกว่าทุกคนก็ได้เหมือนกัน <laughs> เขาก็คงไม่จ่าย
<laughs>
<laughs> เขาตกลงเขาก็หายเงียบไปแล้วก็ไม่ไม่มาไม่โทรศัพท์มาตามอีกเลย
เออ อ่าโอเค
เนี่ยครับ
งั้นแบบที่สองที่ต้องระวังไว้ก็คือพวกที่โทรเข้ามาเอ่อ randomly แต่ว่าแบบมีบอกว่าขอนู่นขอนี่ขอก่อนขออะไรดูเหมือนไม่ได้โกงอะไรแต่ที่จริงเขาสามารถเอาไปหาผลประโยชน์ได้
ใช่คือการประมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่จะแพ้ชนะอยู่ที่ข้อมูล
ครับ
แล้วก็เวลาที่ได้ข้อมูลข้อมูลอย่างเดียวกันบริษัทหนึ่งได้รับไปก่อนแค่วันสองวันหรือได้รับบางอย่างได้รับไปก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนเนี่ยมันได้เปรียบอย่างมากเพราะฉะนั้นจะต้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะครับก็คือข้อมูลต้องโปร่งใสและเร็วรวดเร็ว
อืม โอเค อืม
นะทันเวลานะครับแล้วทุกคนได้พร้อมกันนะครับ
โอเคครับงั้นเราได้สองกรณีแล้วที่ต้องระมัดระวังไว้นะเจอแบบนี้มานี่เตรียมเตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
มีอีกใช่ไหมครับพ่อ
มีอีกนะคือถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นกลางเราไม่สนใจเรื่องเอ่อเงินทองเขาก็อาจจะมาอย่างอื่นเช่นส่งคนที่พูดจาเก่งมากไม่มีอันนี้ไม่มีนามบัตรไม่มีอะไร
อืม
นะแต่เขาขอพบเลยเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าพ่อเนี่ยไม่ยุติธรรมกับเขา
อ๋อ
ทำไมเขาถึงไม่ได้งาน
อ๋อ เหมือนหาจุดอ่อนนะแล้วก็กลัวแล้วก็ไม่เราก็ยึดว่าเราเป็นคนยุติธรรมเนี่ยเพราะเขารู้ว่าไอ้นี่มีจุดอ่อนว่าสนใจเรื่องยุติธรรมมามุมนี้เราจะได้กลัวใจอ่อนเลยไปก่อนใช่ไหม
อ่า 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 หรือเราก็อยากจะรู้ว่าเออหรือมันมีเรื่องอะไรเราจะเราก็อยากจะรู้นะข้อมูลพวกนี้อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจเงินแต่สนใจเรื่องอาหารบางคนสนใจเรื่องท่องเที่ยวก็ไปหาเรื่องนั้นมาหรืออย่างพ่อ อ่อจุดอ่อนอาจจะเรื่องว่ากลัวไม่อยากให้คนมาว่าว่าเออไม่ยุติธรรมเขาก็มาจี้จุดนี้
ใช่บางคนนี่ต้องยกตัวอย่างของรัฐมนตรีของจีนนะที่ทำเรื่อง
อืม
รถไฟเก่งมากเลย
อืม
ที่ทำให้จีนนี่เป็นประเทศที่มีรถไฟความเร็วสูงมากที่สุดในโลกตอนนี้
อืม
ทำได้ดีมากเลยใครให้เงินทองอะไรไม่เอา
อ่ะ
แล้วก็คนก็รู้จุดอ่อน
คือ
คือเรื่องผู้หญิงเนี่ย
เรื่องนี้น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวแล้วในที่สุดคนคนนี้ก็พังเพราะเรื่องนี้ศาลของจีนถึงแม้เป็นรัฐมนตรีที่สำคัญมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติมากศาลตัดสินประหารชีวิต
โอ้จีนนี่รุนแรงมาก
อ่า แรงมากครับ
อืมโอเคงั้นก็สรุปว่าเคสว่าก็ต้องระวังกลุ่มพวกนักเจรจาหรือคนที่ไปทำ research มาดีรู้ว่าจุดอ่อนเราคืออะไรอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินนะพวกนี้ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยอ่ะสามกรณีแล้วนะครับ
อืม ใช่ มันมีกรณีที่สุดท้ายที่อยากเล่าให้ฟังตอนนี้เนี่ยนะก็คือว่ามันมาตรงๆเลยอ่ะ
อืม
โทรศัพท์เข้ามาเลยอันนี้อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งนะ
อ่าโอเค
คือ พวกนี้เนี่ยเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยแทนที่เขาจะอายนะเราอายอ่ะคือบางทีเราหน้าชาหน้าชาเลยที่ว่าคือไม่นึกว่ามีใครจะบอกอย่างนี้มาขอไถเงินตรงๆเลยอ่ะ
เขาพูดยังไงเขาอยากรู้เลย
ก็โทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเห็นว่าบริษัทจะได้งานจากมหาวิทยาลัยผมนะผม
อุ๊ยมีหลุดมาด้วยมหาวิทยาลัย
<laughs> เออก็ต้องบอกอะเพราะว่าตอนจบมันมันมันดี
<laughs> อ่าโอเคโอเคโอเค
<laughs> คือคือผมเป็นวิศวกรเข้ามาใหม่ตอนนี้ผมดูแลโครงการนี้นะเออมันไม่มีเงินพิเศษอะไรให้ผมบ้างหรือ
อืม
อ่าคราวนี้คือในบริษัทของพ่อเนี่ยนะก็ไม่เคยจ่ายเรื่องพวกนี้ไง
ฮะ
นี่เป็นครั้งแรกนะ
อืม
ปรากฏว่าคนที่รับเนี่ยตกใจตกใจจริงๆแล้วก็เลยถามว่าเออเงินพิเศษอะไรคะ
<laughs>
แล้วก็บอกเขาก็บอกเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่รู้ล่ะก็เงินใต้โต๊ะไง
โอ้พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออพูดอย่างนี้เลยเรายิ่งหน้าชาใหญ่ <laughs> เราหน้าชาใหญ่
ไม่รู้โกรธหรือทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกเราก็ตอบไปบอกว่าเราไม่มีอ่ะเราไม่ไม่เคยให้ใครนะแล้วก็หลังจากวันนั้นมาเราก็แจ้งไปทางอธิการบดีว่าเราขอโทษด้วยนะงานนี้ที่ท่านอธิการอยากให้เราไปทำเนี่ยเราก็อยากจะไปช่วยเพราะรู้ว่างานแบบงานเล็กๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีใครอยากทำแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ายังไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปทำครับก็เสียงานไป
อืม อืม อ่ะแต่ก็ดี
แต่เราก็ไม่ไม่ไปทำลายเขาหรืออะไรเงี้ยนะในที่สุดเขาก็โดนมหาวิทยาลัยไล่ออกไปอยู่ดีไม่รู้คงเรื่องอื่นนะครับ
แพ้ภัยตัวเองไป
ครับ
โอเคงั้นผมสรุปอย่างนี้
ครับ
สี่กรณีที่ควรระมัดระวังถ้าโผล่มาแล้วจงระแวงไว้ก่อนเลยหนึ่งมาด้วยนามบัตรสองมาด้วยขออะไรนิดๆหน่อยๆดูว่าเราก็เห็นว่าไม่เห็นไม่เห็นเป็นไรเลยขอรู้ข้อก่อนขอรู้หลังมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง
อืม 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 อืม
ประเภทที่สามผู้ที่ทำวิจัย <laughs> ทำทำค้นสืบประวัติมาดีรู้จุดอ่อนเราอันนี้พอเริ่มมีสัญญาณอะไรสักอย่างต้องระวังตัวแล้วและสี่ประเภทพวกที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยเลยเดินมาเลยก็โต้งมาตรงๆเลยแบบนี้ให้ระวังไว้และจงซื่อตรงกับแนวทางของเราว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์โปร่งใสเราก็ต้องบอกไปแบบนั้นเลยแล้วสุดท้ายเราก็จะไม่แพ้ภัยเราก็จะปลอดภัยได้
ใช่ครับ ขอฝากไว้เลยว่ามันเริ่มมีตามวิธีที่เรียกว่าไปอ่อยเหยื่อไปอ่อยเหยื่อหรือไปวางกับดัก
อืม อ่
คือมามานี่จริงๆแล้วกะมามาจับ
เออใช่เคยได้ยินข่าวเหมือนกันที่มาแบบล่อจับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาจับเลย เออมาล่อจับเลยอ่ะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีนะเป็นล่อจับ
เออใช่ได้ยินข่าวเหมือนกัน
เอาเงินเอาเงินสดไปให้แล้วก็จดเบอร์ไว้หมดอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอไว้อะไรเงี้ยซึ่งแบบนี้ไม่ไม่รอดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในสิงคโปร์นี่ใช้วิธีนี้ในอเมริกาใช้วิธีนี้คือล่อจับ
ครับ อืม อืม
ไม่ผิดแต่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไปล่อจับเนี่ยอาจจะผิดด้วยว่าไปถ้าเราเราไม่ใช่ตำรวจไปทำเองนะหรือเจ้าหน้าที่ปปชอะไรไปทำเองนะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปไปส่งเสริมไง
อืม อ่า อ๋อ
เราไปให้สินบนนะเราก็ผิดนะเพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปล่อจับเองแต่ก็ต้องระวังด้วยนะคิดว่าไม่ได้มีอะไรเลยแค่บอกเขาก่อนข้อมูลบอกคนอื่นเร็วกว่านิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ที่จริงผิดกฎหมายติดคุกนะ
เออเออ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเจอสี่กรณีนี้เนี่ยอย่างที่พ่อบอกมาขอสรุปว่าป้องกันโดยวิธีการว่าหนึ่งไปอยู่เจอถ้าเจอต้องเจอในที่สาธารณะ
ครับ
สองอย่างน้อยชวนคนมาเป็นพยานด้วย
ใช่
อ่าสาม คือต้องบอกอย่างโปร่งใสแล้วก็บอกว่าทุกคนได้เท่าเทียมกันหมดข้อมูลทุกอย่างได้เท่าเทียมกันไม่ได้คุณไม่ได้อะไรมากกว่าผมไป
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างน้อยอยู่สามข้อนี้นะแล้วสี่อ่ะสี่ข้ออีกข้อนึงเป็นข้อสุดท้ายที่พ่อพูดมาเมื่อกี้ก็คือไม่ต้องกลัวนะบอกไปถึงหัวหน้าหน่วยงานก็เลยอย่างน้อยสุดคุณปลอดภัยแน่นอนนะเพราะคุณได้ได้บอกประเด็นไปแล้วแล้วคุณทำตัวให้โปร่งใส
อ่า เออ
มันจะนำมาสู่ข้อที่ห้าคือคนก็จะรู้ในวงการว่าคุณนะสุจริตและคนที่ทุจริตก็จะไม่ค่อยกล้ามาหาคุณเหมือนเหมือนพ่อที่ไม่ค่อยมีคน
ครับ
<laughs> จะกล้ามาหาอะไรยกเว้นกรณีสุดท้ายที่ดูจะน่าชาไป
ครับ ครับ
ใช่ไหม ก็ทำแบบนี้ก็จะปลอดภัยเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับ นี่แหละคือวิธีที่สร้างตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันให้ปลอดภัยทำอย่างไรให้เราไม่ต้องเข้าคุกรู้ไว้ก่อนเพื่อป้องกันและถ้าต้องเจอจริงๆก็ต้องเจอแบบมีความโปร่งใส แบบเท่าเทียมแบบยุติธรรมจะทำให้ไม่ติดคุกและก็ยังสามารถพ่อต้องยืนยันนะว่าสิ่งที่พ่อทำมาทุกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ธุรกิจก็ยังเดินได้
ใช่ครับไม่ร่ำรวย
และไม่ติดคุก
ครับแล้วก็มีความภูมิใจแล้วก็มีความสุขครับ
อ่าซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญด้วย
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ฝากข้อควรระวังและวิธีการหลบหลีกหลบหลีกคุกแล้วกันนะอย่างปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพครับวันนี้ผมต่อพัฒน์
ผมต่อตระกูล
ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เก๋าเล่าโกง Podcast สนับสนุนโดย กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ปปช.